คนมีปัญญาย่อมมีปัญญาค่ะ เนี่ยค่ะคือคลิปของคนมีปัญญา ฝากคลิปนี้ไปถึงอีคำแก้วด้วยนะ
การโชว์เงินถึงผิด
คือโชว์ไม่เป็นไร โชว์ไม่เป็นไรค่ะ แต่มันมีวาจาที่มันไม่สมควรไงคะ มันไม่สมควรกับคำที่ว่าใช้คนตื่นธรรมไงคะ
เช่นว่าอะไรที่ว่าไม่สมควรเช่น
อย่างเช่นว่าอะไรคุณเบียร์ย้อนเข้าไปดูคลิปของตัวเองที่ลงนะคะ
ไม่ เอาตอนนี้ที่ว่าอะไรที่บอกว่าไม่ถูกต้องเช่น
ก็ไม่ถูกต้องก็คือ กูมีตังค์อ่ะ แล้วรถกูเนี่ยกูจะซื้อเป็นเอาผาดอะไรก็ได้คือจริงๆมันไม่ต้องไป show off ขนาดนั้นนะคะ
เพราะอะไรถึงโชว์ไม่ได้ เพราะอะไรถึงโชว์ไม่ได้
โชว์ แล้วเพราะอะไรต้องโชว์อะคะ อ่ะ
เพราะว่าต้องการบอกกับ FC ว่าเราซื้อของแบบนี้มาแบบนี้มา
ตื่นรู้ตื่น เดี๋ยวขอโทษนะคะตื่นรู้ตื่นทำแล้วอ่ะเราจะมีเราจะอะไรก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรให้แบบว่าสาธุชนคนเราอ่ะเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีถูกต้องไหมคะ
นั่นเป็นเรื่องของคนเกลียดหรือเปล่าเรามีสิทธิ์ที่จะบอกชีวิตเราให้กับ
ก็เป็นเรื่องของคนเกลียด
FC ไม่ใช่เหรอ
แล้วในทุกวันเนี้ยที่คำว่าคนตื่นทำต้อง drop ลงเนี่ย เพราะอะไรอะคะ สตินะคะ
เพราะอะไรล่ะ
ก็ใช่ไงคะ
เพราะอะไร
สติไงคะ
เพราะอะไร
ก็เพราะอะไรอะคะทำไมคนตื่นทำต้องเจอดราม่าที่แบบว่าที่ไม่ดีแบบนี้ตอนนี้ไงคะ
สติคืออะไร สติ คนดังมีที่ไหนบ้างที่ไม่โดนดราม่า
เหมือนอะบอกตรงๆว่า มีอยู่คลิปหนึ่งที่คุณเบียร์บอกว่า กูอะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ ที่ทุกคนไปเชื่อไอ้เด็กสองคนนั้นอะไรที่น้องผู้ชายเขาพูดกับคุณอะ ดิฉันฟังทุกช็อตเลยนะคะ บอกตรงๆว่ามันไม่ได้มีใครเกลียดคุณหรอกค่ะแต่สิ่งที่ทุกวันนี้ที่ดราม่ามันเกิดขึ้นน่ะเพราะว่าตัวเราอะทำตัวเราเอง
คนเราเปลี่ยน แปลงอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ค่อยยอมรับความจริงเราเคยยอมรับกันไหมว่าเราแก่ขึ้นทุกวัน ความคิดเราก็เปลี่ยนไป จากเมื่อหลายปีก่อนความเจ็บปวดจากเรื่องบางเรื่องในวันนั้นกับวันนี้มันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ความจำก็ไม่เหมือนเดิมการสัมผัสโลกของเราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเรายอมรับกับเรื่องแบบนี้กันบ้างไหม ถ้าคุณฟังแล้วคิดว่าใช่และยอมรับได้ทำไมคุณถึงยังไม่ยอมรับว่าคนทุกคนมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนกัน กฎธรรมชาติที่ไม่มีใครหลบหนีซ่อนหรือหลีกเล้นได้พระพุทธเจ้าให้เรารู้จัก3คำ ที่ไม่มีใครฝืนได้แม้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหน อนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นและดับเปลี่ยนแปลงเสมอไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้อย่างที่ใจเราต้องการอย่างนั้นได้ตลอด ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เพราะสิ่งทั้งหลายถูกบีบคั้นต้องแปรปรวน จึงทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ราบรื่น อนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่มีสิ่งใดที่บังคับได้ตามใจไม่ใช่ของเราไม่ใช่ฉันแม้เราจะอยากให้มันเป็นเพียงใดก็ตาม และสามคำนี้มันร้อยเรียงกันเป็นลำดับเพราะไม่เที่ยงมันจึงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้และเพราะควบคุมมันไม่ได้จึงไม่ใช่ตัวตนของใครเลย ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่าใครสักคนเปลี่ยนไปอย่าเพิ่งรีบเจ็บปวด อย่าเพิ่งรีบไปตำหนิเขาอย่าเพิ่งรีบไปต่อว่า เพราะนั่นคือธรรมชาติเดียวกับที่มันกำลังเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน เมื่อก่อนเราอาจเป็นคนธรรมดาไม่มีใครฟัง ในหัวคิดก็คิดเพียงว่าช่วยฟังผมหน่อย ช่วยฟังที่ผมสอนหน่อยมันดีจริงๆเลยนะ แต่พอวันหนึ่งพอเขามีชื่อเสียงขึ้นมา ท่าทีในใจก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยรอบตัวกลายเป็นว่าคุณไม่ฟังไม่เข้าใจผมมันก็เป็นเรื่องของคุณ นี่ไม่ใช่ใครผิดหรือความผิดของใคร แต่เป็นธรรมดาของโลกธรรมคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครหยุดได้เพราะฉะนั้น จงยอมรับในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานี้ ในอย่างที่มันเป็นอย่าไปพยายามเกาะไปยึดไปดึงไปห้ามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยการพยายามหยุดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงย่อมเป็นการต่อสู้ที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย และการพยายามจะเชื่อว่าเขาจะไม่เปลี่ยนเขาจะเป็นคนเดิมเสมอนั่นยิ่งเป็นความคิดที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นไปอีก กลับมามองที่จิตของเราเองว่ากำลังก้าวข้ามไปข้างหน้าในเส้นทางแห่งการหลุดพ้นหรือเปล่า หรือเอาเวลาไปจับผิดว่าใครเปลี่ยนใครไม่เหมือนเดิมใครทำให้เราไม่สบายใจ การต่อสู้แทนคนที่เราไปยึดว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนคือการผูกใจไว้กับภาพเก่าๆที่มันไม่เป็นจริงอีกแล้ว ทุกอย่างในชีวิตไหลไปตามเหตุปัจจัยเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่เคยหยุดนิ่งแม้เพียงลมหายใจเดียวเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ได้จริงๆใจคุณจะเบาลงเองโดยไม่ต้องไปฝืน และเริ่มมองโลกด้วยสายตาที่ตรงความเป็นจริงของมัน เพราะผู้ที่ยอมรับ กับความเปลี่ยนแปลงก็คือผู้ที่เริ่มเดินออกจากความทุกข์ไปแล้วครึ่งหนึ่ง โอเคไหมครับสบายใจขึ้นมาบ้างไหม
ว่าคนมีปัญญาแล้วถ้าฟังอาจารย์เบียร์จริงอ่ะจะมีปัญญาดั่งเช่นคนที่พูดในคลิปนี้ คำแก้วเป็นคนก่อนนะเลิกเป็นควายนะคำแก้วนะ